เปิดของคนผู้เล่นใหม่ก่อน
ไหนสิ เปิดแล้ว
แล้วก็กด F2 ใหม่
อ่ะฮะ
บัตรผู้เล่นใหม่10 วันอ่ะเห็นปะอันนั้น
มีบัตรผู้เล่นใหม่10 วัน
ใช่กดใช้
<coughs> โอเคโอ้ยน้อง
เลย มันก็
อ๋
ใช่คนในเมืองเขาก็จะรู้ว่าไอรีนเป็นน้องใหม่
อ อ๋อ
ใช่ก็คือจะไม่โดนปล้นด้วย
อ๋อ
จะแบบทุกคนจะคุยดีด้วย
<laughs> แปลว่าเรามี prime time แค่10 วันหลังจากนั้นเราจะโดนปล้นต่อยกระทืบโอเค
ใช่ ใช่ ใช่เป็นถูกต้องเป็นไปได้ ว่าแต่เธอชื่ออะไรนะ
ชื่อไอรีนชื่อไอรีนเราเพิ่ง
เอ้า
แบบว่าบินมาเที่ยวเมืองนี้
แล้วไอรีที่ตกลงกันไว้อะ
ไอรีไอรี
เอาแล้วไหนจะเป็นคนญี่ปุ่นนะ
เออเป็นคนญี่ปุ่นค่ะ
เออเป็นคนญี่ปุ่นเหรอคะ
เป็นคนญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อได้เลยค่ะเรียนไหมวะ
ปกลำบากคุย
ก็พอได้อยู่
อ๋อจบ เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมมีผู้หญิงสวย
หมอไอ้เหี้ยไม่ใช่เที่ยวหญิงใจเย็น
ๆอ๋อ อ๋อโอเคโอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน่ารักจัง
ดีนะ
น่ารักจัง
สวัสดีนะหมอชื่อลินดานะ
เป็นโรคหัวใจค่ะหมอพอจะรักษาได้ไหม
อันนี้ต้องผ่าตัดหัวใจออกมานะ
แบบไม่ต้องผ่ามีไหมคะเช่นแบบว่าต้องคุยด้วยบ่อยๆนั่งจับมือกันอะไรเงี้ย
น่าจะควักหัว คุยกับหมอยูคนนี้มาเลยนะครับเนี่ยคนเนี้ย
หมอเขารับมือไม่ถูกกันอะหมอเขาบอกกูไปดีกว่า
หมอไม่รับเคสหมอไม่รับเคส
หมอเขินอยู่หรือเปล่า
ในเมืองนี้มันไม่มีจรรยาบรรณแพทย์เลยเหรอ
อ๋องั้นเดี๋ยวพาไปที่อื่นมีอยู่ที่ที่รักษาหัวใจเราได้
เออ เออโอเค ได้ได้ที่แบบพยาบาลแต่งตัวแบบแบมแบมแล้วก็เรียกมานั่งข้างๆได้อ่ะ
แป๊บนึงนะ โอ้ยงั้น เดี๋ยวดูให้ว่ามีไหม
อ๋อโอเคโอเค
แบบว่าเรียกส่วนตัว
เราไม่มีตังค์อะดิอย่างนี้เราต้องไปหาเงินก่อนวะ
ใช่อะวิธีการหาเงินในเมืองเนี้ยจริงๆแล้วมันง่ายมากเพียงแค่เธอสามารถพูดคำว่าจูบมั่วอย่างเงี้ยได้อะ ลองดิ
มันหลอกกูปะวะ
ไม่หรอก
จริงเหรอ
เออ
ถ้าเราทำใส่ Emilia เราจะได้เท่าไหร่
รอบซ้อมให้500อะ
อ่าเอมิเลีย
ไม่ต้องเรียกออนๆด้วย
เอมิ เอมิเลียจ๋า
โอ้ยเสียงสูงเกินอยากได้แบบว่าเสียงแบบเสียงขาวอะรู้จักเสียงขาวปะ
ชื่ออะไรวะ Emilia จ๋า
อันนั้นน่ากลัวมาก ไม่ผ่าน ต้องแบบว่า Emilia อย่างเงี้ย
อ๋อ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 
เออออนออนออนๆหน่อย
อ๋อ Emilia
อะพอได้
อ๋อ Emilia
ต้องจูบมั่วอย่างงี้ต้องจุ๊บก่อนด้วย
อ๋อ นี่คืออะไรแบบคัดบทนักพากย์เหรอ
โตถ้าเกิดทำได้นะเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์กูฝากให้เลยเป็นตัวท็อปในร้านเลย
ไอ้เชี่ยแม่งเป็นแม่เราปะเนี่ยกูมาขายปะเนี่ย
อะไรอะไรพูดอะไรอ่ะ
มันว่ากูมาขายปะเนี่ยต่อมาจริงๆแล้วเป็นแม่เราใช่ไหม
ไม่ได้เป็นคนเที่ยวเรา
อ๋อโอเคโอเค
ใช่
Emilia จุ๊บ
เออพอได้พอได้เอาไป 250พอ
อ๋อไหนอะ เชี่ยว what the fuck ไหนบอก500 500อือ
อ๋อ
500อืออือ
เฮ้ยหมออยู่หมอเห็น
อืออือ
อ๋องั้นเดี๋ยวไปเจอหน้าโรงพยาบาลอ่ะหนูไปหนูอยู่สถานีตำรวจ
แม่งโทรคุยกับเพื่อนเหรอคุยด้วยดิคุยกับใครคุยกับใคร
ได้ได้ได้ เออเดี๋ยวพาไปเนี่ยมา
โอเคโอเคบายบาย
คนนี้คือแม่เราของแท้เดี๋ยวพาไป
อ๋อโอเคโอเคมึงพากูไปขายปะวะแบ่งเงินกันคนละครึ่งนะถ้าจะขายอะดูทรงแบบจะโดนพาไปขายของแท้สิ่งที่ดำมืดที่สุดที่เธอเคยทำคืออะไรอะ Emilia
คือการที่ได้รู้จักเธอเนี่ยแหละ
ดำ แกพูดอะไรเนี่ยพูดเราเพิ่งมาจากญี่ปุ่นนะ
เออส่งกลับญี่ปุ่นแม่ง นี่เพื่อนหนู
สวัสดีค่ะ
มาใหม่เป็นเพื่อนจากชาวญี่ปุ่นชื่อว่าไอรีค่ะ
ใครสอนเขาแต่งหน้าวะเนี่ยหรือว่าเทรนด์การแต่งหน้าที่นู่นเป็นแบบนี้เหรอ
หนูจะบอกว่าวันนี้วันแรกเซิร์ฟดีเซิร์ฟแรกว่าไง
อ๋อ โอเคเดี๋ยวพาไปแต่งหน้าใหม่เลย
พาไปเรียนรู้ได้
เออเออเออ
เออพาไปแต่งหน้าใหม่โอเค
โอเคโอเค
ถ้ามันเล่นเป็นคนญี่ปุ่นยากก็เล่นเป็นคนไทยไหมหรือไง
อ๋อ
อ้าวสรุปญี่ปุ่นปลอมบ่นี่
ไม่ปลอม
ญี่ปุ่นปลอมบ่คน
พูดญี่ปุ่นได้คนนี้คล่องปรือเลย
ให้ ให้ให้
อ๋อ อ๋อ
ชาบ
แต่ถ้าหิว
ูยากินิกุสุกิยากิซูชิ
นี่เป็นไง
หิวข้าวแหละดูทรงละ
น่าจะใช่นะ
นิดนึงนิดนึงค่ะพอจะมีสัก400ไหม
นี่ไง
ซอยจุเอาไหม
เป็นเงินสดดีกว่าค่ะสัก400
ขอถูกคน
ทั้งหมดที่มีพี่ให้หนูเลย
อุ๊ยทั้งหมดจริง
ขอบคุณค่ะ
เรียกแม่ได้ยังเอ้า
มามี มามี
ฮะ
มามี
เฮ้ยนี่อันไหนจุ๊บมั่วพี่ยูจีนก่อนแล้ว
ได้ถ้าเป็นผู้หญิงที่ให้เงิน โอ้สบายละมีพี่สาวใจดีมีรอยสักให้เงินสบายละ
เขาชื่อพี่ยูจีนจำชื่อเขาไว้
อ๋อพี่ยูจีน
ใช
จุ๊บมั่่วจุ๊บมั่วโอเค
จุ๊บมั่วแบบอ้อนๆออดๆอ้อนๆด้วย
ฮะ
หรออยู่เมืองนี้เขาทำกันแบบนี้หรอ
ทุกเมืองไม่ใช่เมืองนี้เมืองเดียว
อ๋อเชื่อมันได้ปะวะพี่ยูจีนหนูเชื่อมันได้ปะ
ฝึกไว้ ได้
ได้ได้ได้ทำจริงๆเขาทำแบบนี้จริงๆมัน
จริงเหรอพี่ยูจีน
นอกจากจุ๊บมั่วแล้วเขายังพูดฮาฟูด้วยนะ
ใช่
ฮาฟูแบบว่าถ้าเราเจอ
เดี๋ยวไปดื้อที่สภาแล้วก็ตมแล้ว
โอ้ยมัน
อื
แบบมันเซ็กซี่มากเลยสิ่งที่เราเห็นเขาทำอะไรกัน
มโอเค
ไปครับสาว
น้ำปลาครับ
เฮ้ยพี่ยังไม่ได้กอดเลยเอานมมาถูกมือพี่หน่อย
โอ้ยโอ๊ย
แหมชอบชอบชอบ
พี่ยูจีนเขาเป็นเจ้าของนี่หรอบาร์หรอ
หนูเหรอคะ คันนี้เหรอคะ
ใช่เจ้าของบาร์โฮส
เฮ้ยเอาอ่ะพี่ยูจีนเขามีหวานใจยังเราชอบผู้หญิงรวย
ต้องตัดสิ
โอ้ยมามาขอบคุณนะคะ
กูเป็นหวานใจเขา
ๆเอ้ยจริงเหรอพี่รับหนูไปอีกคนด้วยได้ไหม
ครับมีอะไร
แต่ Emilia เป็นเมียน้อยนะ
เอาไม่เป็นไรเป็นเมียน้อยได้เหมือนกัน
อันเนี้ยลองถามพี่ยูจีนว่ารับเมียน้อยเพิ่มเปล่า
คือฉันโดนต่อย
พี่ยูจีนพี่ยูจีน
ไม่เอา
แล้วเขามาต่อย
ละเมีย
แล้ว
ทำไม
ไม่เอาแล
พี่ยูจีน้ละ
ว
จริงเหรอ
อ้าวพี่ไม่จบ
เป็นเมียน้อยก็ไม่ได้หรอ
เมียน้อยเรามีแค่คนเดียวอะดิ
อ๋อ
พูดได้ดีเอาเท่าไหร่
เนี่ยเราโดนแย่งตำแหน่งเมียน้อยไป
โอเคสตรอเบอรี่
นี่แหละมันถึงจะต้องแบบว่าไป
ตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่ทันรู้จักพี่ยูจีนว่ะน้อยใจโชคชะตาโดนแย่งตำแหน่งเมียน้อยพี่ยูจีน
เพราะว่าไม่ได้ โอ้ยอะไรมาช้าก็ทำมาเป็น
เอออะไรวะทำไมพี่เขาไม่รับอีกคนอ่ะ
เดี๋ยวมีอีกเยอะมีอีกเยอะ
เอาแล้วถ้า
ต้องมาไม่ต้องมาแย่ง
เราเป็นเมียน้อย Emilia แทนอะอย่างนี้ก็เท่ากับว่าเราแบบมีเมียเดียวกันไหม
โอ้ ย ดูแลตัวเองดี
ไม่กูไม่อยากมีมึงเป็นเมียน้อย